ค่ะวันนี้จะมาปล่อยปลาด้วยนะคะ อยู่ที่วัดพระธาตุวายโยค่ะอ่างเก็บน้ำลาดกระทิงนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีปลาไหล ปลาไหล ปลาดุก แล้วก็ปลาหมอ ปลาอะไรเนี่ย ปลาลักเล่ แล้วก็หอยด้วย ขอให้ชีวิตลูกมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาด้วยเถิด ขอให้ข้าพเจ้ามีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้น มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยเถิดขอให้ไฟตกด้วยนะ เลยค่ะปล่อยปลา ไป ขอให้เอ้า ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า ขอให้ราบรื่น กระดาษมันก็ไปละเออไปเอากระดาษ ปลาหมกนี่มันจะอ่อนหลายคนไหนเนาะ